โอ้ยหิว อร่อยไหมเนี่ย อั่งเปาอร่อยไหมลูกอุ้ยดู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 
อืม ใจมันไวไวเลย
หิวหิวหิว เอาแล้วไม่ต้องความแบบนอนความเหมือนมันกินนมแม่เหรอป้า
อืม
ให้ตั้งตัวตรงอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
หมอเขาบอกอย่างเงี้ยเหรอ
จากแล้วมันก็ป่อนแต่แบบนี้มันก็โต
อืม ดูดูดู อร่อยไหมอร่อยไหม อืม เอ้ยกิน ป้าเหมือนมีลูกเล็กตลอดเวลา
อืม
งานเข้าไม่ได้เว้น ดูดูดู